คุณจิกุจะก็จะปัสกมากตา ไปเล่น สีน้ำเงิน ผม ฉันอยู่สีฟ้า เฮ้ย ระวังดักระวังดัก ไม่มีเคเยี่ยม ไม่มีตัวปัญหา มี โอ้งานเข้าแล้วมีสองตัว โอ้หนึ่ง เฮ้ยธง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  ไม่นะ เอื้อ เอ้ยอุ้ยมันดักกันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ มี skill ซะด้วย พง โอ้ วิเดี๋ยวทำไมตานี้ผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มาดิ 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 โห แตก สวยแตก แตก รอดักรอดัก รอกลัก เฮ้ยไม่เป็นไร แตกหนึ่ง สอง สามเอื้อ อุ้ยเกือบได้ที่หนึ่งเกือบได้ที่หนึ่งอุ้ยเข้าไปสามนะครับ งานเข้าไง จัดการให้ ขึ้นมาได้ไงก่อน โอเค เร็ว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  เย้ นะ นี่ ฝั่งนั้นก็จะได้ ได้มายี่สิบแต้มเหรอ ได้แต้มมาถึงยี่สิบเลยเหรอ โอ้ โอ้โน แตก แตกหนึ่ง เอ๊ะ ทางนี้ดิ โอ้ยมีอีกเหรอ เฮ้ย เร็วรีบเกิดรีบเกิด โอ้โหมันอะไรกันขนาดนั้นวะนะ โป้ง แตก เฮ้ย เออ เฮ้ย ป้อง ไม่มีไม่มี เฮ้ย อืม สวย ได้อันดับสองเหมือนเดิม มาดิ มานี่ อืม นี่ก่อนก็แล้วกันอืม แตกหนึ่ง <laughs> อุ้ยโอ้โหสวย อ้าวยังได้แบบสองอยู่ เอออย่างที่หนึ่งอย่างที่หนึ่งเนาะ โอ้ถ้าใช้ปืนนี่ปิ้วไปเลยนะ มาปืนพก ติดตัว เฮ้ยมันได้สามซองแล้ว ไอเบคอน รอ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 อืมเอื้อ เฮ้ยบ่อย ก็ก็คือเขา ขึ้นไปยังไง พร้อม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  แตกหนึ่ง แตกหนึ่งไหว อืม อุ้ยจะได้ที่สองครับ โอ้ เย้ ได้อันดับหนึ่ง เย้ ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมไม่มีตอนไหนที่ผมจะไม่ได้ที่หนึ่ง อืม อันนี้แหละถนัดสุดแล้ว เปลี่ยนดาบได้ปะ เออเอาเป็นนี้ อ่ะสีน้ำเงิน <laughs> แตก อืม ฮ่า พง เฮ้ยใครก็ได้มามาเลยเออ พง พง เฮ้ย แตก อุ้ย อุ้ยโอ้โห ยิงก่อนเยอะ ผมยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ยังไม่มีใครชนะได้นะครับ เร็วเร็วเลย เฮ้ย อืม ขึ้นมาแล้ว โอเคเยี่ยม อืม อืม ไหว รอตรงนี้รอตรงนี้รอดักรอดัก ระวังระวังระวัง เคเยี่ยม เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังตรงเนี้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย พุ่ง โอ้โหอันติอันติอือ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เย้ โอ้ยตกใจหมดเอ้ย สวย โอ้ผมเพิ่งเพิ่งได้แค่เจ็ดคนเอง ครั้งนี้ไม่น่าชนะฮะ เอื้อ ต้องไปทางอันนี้เอาอะ ผมไม่ติดในอันดับแล้ว นี่ใช่ไหม เย้ เราชนะ แต่ว่าครั้งนี้ผมไม่ติดอันดับ อืม เพราะว่าอะไร ปืนปืน ไอ้ เฮ้ย อันนี้ อุ้ยปืนใหม่เหรอ เอื้อย เอื้อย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  อุ้ย ต้องไปอยู่ตรงนั้นแน่ อันนี้อืม โอ้เอื้อ โหมา กันเป็นฝูงเลยนะ มากันเป็นฝูงเลย แตก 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 ฉันจะได้เป็นที่หนึ่งแล้วเว้ย ขอดูนะทุกคน แชนแด ได้มาสิบเก้าคะแนน แตก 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 เฮ้ย อืมเราเป็นที่สองเราต้องไปเอาอีก ไปไกลไปไกล เดี๋ยวรับช่วงต่อ เย้ โอเคอย่างน้อยได้ที่สามมานะครับ สามสิบสามแต้ม เอ มา โอ้ เฮ้ยอันนี้ อันเนี้ยเอาออก ต้อง นี่เอา ฮึ โอ้ สีอะไรนะ สีน้ำเงินมากกว่า โอ้ตอนนี้ผมเป็นที่หนึ่ง โอ้มีคนแล้ว แตกหนึ่ง เฮ้ย ไว้ ไม่ไหวละ เวลาออกโรง โอ้ไม่นะ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยช่วยกันขนาดนั้นเลย เอื้อ ต้องไปทางอื่นละ ไม่ได้ละ บอกได้การละ โอ้ no เอื้อ เฮ้ยได้ไง พวกผมอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไหวละ แตก เอื้อเฮ้ย อู้ ไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้คงไม่ได้นะครับ โอเคนะครับเอาเท่านี้นะครับบ๊ายบาย